สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการ Beautiful Thailand เมืองไทยสวยงาม ผมพันตำรวจโทภัทรอัฏฐากรได้มาพบท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ ในวันอาทิตย์เวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ ถึง สิบหกจุดศูนย์ห้า น.ครับ เป็นเวลา สามสิบห้า นาทีนะครับ วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ ท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านธงชัยอนันตกูล ท่านติดภารกิจท่านไม่สามารถที่จะมาได้ ท่านก็ได้ฝากความระลึกถึงความคิดถึงถึงท่านผู้ชม นะครับทางบ้าน สำหรับวันนี้เราจะเปิดสายตั้งแต่เริ่มรายการเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมร่วมเข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นนะครับ เพื่อความสวยงามของเมืองไทย เมืองไทยจะน่าอยู่อย่างไรบ้างนะครับ เมืองไทยจะสงบสุขร่มเย็นนะครับ แล้วจะมีการป้องกันภัยพิบัติอย่างไรนะครับ และทำอย่างไรจะให้ประชาชนมีสุขภาพดีนะครับ อยู่ดีกินดีนะครับ ขอเชิญนะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับ มาร่วมพูดคุยนะครับ และเพื่อที่จะกระตุ้นเป็นกำลังใจให้นะครับ แก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอพูดถึงหัวข้อข่าวนะครับ ของหนังสือพิมพ์นะครับ ฟังดูแล้วก็ชื่นใจนะครับ พระพักตร์แจ่มใส ปิติในหลวง ทอดพระเนตรวงแจ๊ส ณริมศาลาท่าน้ำศิริราชนะครับ พร้อมสมเด็จพระเทพนะครับ ก็ประชาชนคนไทยได้ดูข่าว ก็ชื่นใจนะครับ ชมภาพข่าวนะครับ ช่วยโคลสมาที่จอหน่อยนะครับ ที่หนังสือพิมพ์ครับ ครับ ในหลวงท่านก็ทรงปลื้มปิตินะครับ ครับ ก็ประชาชนคนไทยได้ฟังได้ทราบข่าว ก็พลอยดีใจชื่นใจไปด้วยครับ ก็คิดว่าพระองค์ท่าน ทรงออกมาฟังดนตรีได้ ก็เชื่อมั่นว่าท่านก็คงจะ มีสุขภาพพรานามัยที่แข็งแรงนะครับ ดีขึ้นมากแล้วล่ะครับ ท่านได้มาฟังแล้วก็ท่านก็ มีสุขภาพที่สดใสหน้าตาท่านนะครับ ประชาชน ได้ดูแล้วนะครับ ก็พลอยสบายใจไปด้วยนะครับ แล้วก็คมชัดลึกนะครับ ก็พาดหัวข่าวอีกนะครับ ในหลวงทรงแนะศึกษาระบบระบายน้ำให้รอบด้านนะครับ ใต้จ่อวิกฤตรอบสอง แม้คำคำตรัสของท่านนี่นะครับ เป็นคำตรัสที่มีคุณค่ามากนะครับ ศึกษาระบบระบายน้ำให้รอบด้านนะครับ คมชัดลึกนะครับครับ ท่านก็คงคิดการไกลมากนะครับว่า ถ้าการแก้ปัญหาแก้เพียงจุดใดจุดหนึ่งไม่ให้ท่วมนะครับ ก็เชื่อเหลือเกินว่ามันอาจจะไปกระทบ ส่วนอื่นๆนะครับ ผมคิดว่ากรณีแก้ปัญหาน้ำท่วมก็คงจะต้องนำเป็น ขึ้นเป็นวาระแห่งชาตินะครับทุกหน่วยงานต้องร่วมกันนะครับ แล้วก็คงสิ่งที่จะลืมไม่ได้คือประชาชนทุกท้องที่ ทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะครับจะต้องมีส่วนร่วมนะครับ เพื่อที่จะแสดงความคิดเห็นและรัฐก็ต้องรับฟังนะครับไม่ใช่ว่าพอแก้ปัญหานะครับ ระบายน้ำออกจากตรงนี้แล้วไปท่วมที่อื่นมันไม่ใช่นะครับมันต้องทำให้ครบวงจรนะครับ เหมือนพระราชดำรัสของในหลวงนะครับ ให้ศึกษา ระบบระบายน้ำให้รอบด้านนะครับ นี่เป็นเป็นคำพูดที่สำคัญมากเลยครับ ต้องรอบด้านนะครับแล้วก็มติชนนะครับในหลวงท่านก็เขาก็ลงอีกนะฮะว่าท่านก็ตรัสนะฮะก็ทุกฉบับนะฮะก็ก็ลงเป็นเสียงเดียวกันนะฮะท่านทรงย้ำนะครับให้ดูผลกระทบให้ดีอย่าให้มีผลกระทบนะครับ ฟังดูแล้วก็ชื่นใจนะครับดีใจนะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับวันนี้เปิดสายเต็มที่เลยนะครับสามสิบห้านาทีนะครับท่านผู้ชมจะโทรเข้ามาพูดมาคุยทีวีพูดได้นะครับก็ขอเชิญนะครับครับ สำหรับ ข่าวการท่องเที่ยวไทยนะครับ คอลัมน์เศรษฐกิจนะครับเขาก็ลงว่าเที่ยวไทยย่ำต๊อกสามปีศูนย์หนึ่งแสนล้านนะครับ ข่าวร้ายลุมไม่จบนะครับ ทั้งการเมืองทั้งน้ำท่วมนะครับ ก็คงจะต้อง ฝากพี่น้องทุกคนนะครับช่วยกระตุ้นเตือนตอนนี้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ก็คิดว่าทางการก็เข้าคงเข้าไปช่วย เหลือพอสมควรอาจจะไม่ทั่วถึงก็พยายามส่งข่าวสารนะครับแจ้งมาที่หน่วยงานของรัฐหรือว่าองค์กรต่างๆหรือว่าสื่อต่างๆนะครับทางทีวีวิทยุผมคิดว่า น่าจะได้ผลครับ วันนี้เมื่อเช้านะครับผมดูข่าวทางโทรทัศน์ ก็ทราบว่านายกอภิสิทธิ์ท่านก็ยอมรับนะครับว่าการแก้ไขสถานการณ์น้ำท่วม อาจจะช่วยได้ไม่ทั่วถึงนะครับแต่ก็ยังดีครับส่วนหนึ่งท่านก็พยายามตั้งใจทำแต่ส่วนที่ท่านคิดว่าท่าน ทำได้ไม่ทั่วถึงท่านก็ออกมายอมรับ ก็ไม่เป็นไรครับในเมื่อท่านยอมรับนะครับก็ขอให้ท่านรีบปรับปรุงแก้ไขสั่งการโดยด่วนเลยนะครับในส่วนที่ยังขาดอยู่ก็ไม่อยากให้ประชาชนต้องทนทุกข์ทรมานครับ อดน้ำอดข้าวเป็นเรื่องใหญ่นะครับนะครับมันจะอดตายได้นะครับนะครับก็คงฝากไว้นะครับ สำหรับรายการที่ผมทำนะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็พยายาม จะเชิญชวนนะครับให้พี่น้องมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเมืองไทยนะครับบางวันอาจจะไม่มีสายสดเข้ามานะครับเพราะว่า เราเวลาอาจจะมีน้อยนะครับแต่สำหรับวันนี้เราเปิดสายให้โทรเข้ามาร่วมพูดคุยนะครับ รายการส่วนใหญ่ที่ผมทำครับผมก็อาสาเข้าไปทำทุกรายการนะครับเกี่ยวกับนะครับเรื่องของบ้านเมืองนะครับเรื่องของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นรายการวิศวกรการเมืองนะครับห่วงบ้านห่วงเมืองรอบบ้านรอบเมืองที่ผมเคยทำนะครับ ก็ทำเพื่อที่จะ ร่วมอนุรักษ์รักษา ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็จะดึงเครือข่ายเข้ามานะครับให้ร่วมกัน มีส่วนร่วมในการปกป้องผืนแผ่นดินไทย สำนึกรักในแผ่นดินนะครับแล้วรายการปัจจุบันที่ผมทำอยู่ก็มีรายการสำนึกรักในแผ่นดิน ซึ่งผม ออกรายการทางไทยทีวีนะครับ ทีทีวีนะครับ ในวันจันทร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา โดยร่วมกับท่านพลเอกกิติรัตนฉายาครับท่านเป็นอดีตแม่ทัพภาคสี่ ท่านก็มีความรู้ความเจนจัดในด้านการทหารด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับก็ได้ระดมความคิดนะครับก็มาเทียบเคียงความคิดต่างๆนะครับไม่ว่าของท่านไม่ว่าของพลเอกชวลิตหรือว่าผู้นำก่อนๆนะครับเพื่อที่จะนำสิ่งดีๆมาปรับปรุงนะครับดึงเข้ามาหาทาง ทำให้บ้านเมืองสงบสุขนะครับส่วนวันอังคารนะครับก็เวลาเดิมนะครับที่ไทยทีวีนะครับร่วมกับท่านประมวลรุจนะเสรีนะครับท่านเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัด อดีตอธิบดีกรมการปกครอง ซึ่งท่านเองก็ดูแลผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศนะครับท่านเข้าใจทราบถึงวิธีการบริหารงานของจังหวัดต่างๆผมก็ได้เชิญท่านมาร่วมพูดคุยกรณีน้ำท่วมนะครับท่านก็ให้ความคิดเห็นท่านก็เป็นห่วงนะครับ ว่าการช่วยเหลือนะครับก็ยังยังไม่สมบูรณ์นักแต่บางส่วนท่านก็ชมว่าก็ทำได้ดีอยู่นะฮะ ก็คิดว่าส่วนที่ยังขาดอยู่ก็ขอให้ทำให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับก็ฝากไว้นะครับ ส่วนท่านประมวลนี้ท่านเป็นห่วงมากเลยครับเรื่องภัยธรรมชาตินะครับ ก็คิดว่าต่อไปถ้าเราไม่ช่วยกันปกป้องรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ช่วยกันดูแลเรื่องการระบายน้ำนะฮะฝนตกมาต่อไปเนี่ยก็คงจะท่วม อีกเช่นเคยนะครับครับ ส่วนวันพฤหัสนะครับรายการ ปฏิรูปประเทศไทยทำประชาธิปไตยให้เป็นจริงครับก็เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผมก็ได้ร่วมพูดคุยกับท่านอาจารย์ณรงค์โชควัฒนาครับท่านเป็นนักวิชาการอิสระนะครับท่านเป็นผู้ที่เรียนหนังสือเก่งมากครับเมื่อสมัยท่านอยู่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะวิทยาศาสตร์ครับท่านก็ได้ทำกิจกรรมนักศึกษานะครับเป็นนายกสโมสรนักศึกษาจุฬาลงกรณ์ ท่านก็ได้ทำเพื่อส่วนรวมมาโดยตลอดนะครับจนปัจจุบันนี้ท่านก็พยายามคิดพยายามมามีส่วนร่วมนะฮะทั้งๆที่ท่านก็มีธุรกิจของท่านนะครับมากมายท่านก็ยังอุตส่าห์สละเวลามามีส่วนร่วมกับประชาชนส่วนร่วมทางการเมืองเพื่อที่จะหาทางออกให้กับประเทศนะครับ ครับ ทุกทุกรายการนะครับก็มีแนวความคิดนะครับ จะให้ประชาชนอยู่ดีกินดีนะครับต่อต้านการทุจริต คุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ประชาชนผู้ชมนะครับวันนี้ได้ชมได้ฟังนะครับก็อยากจะ โทรเข้ามามีส่วนร่วมก็เชิญนะครับผมก็ตั้งใจไว้ว่า ผมก็จะดำเนินรายการในทำนองนี้และเช่นนี้ ทุกครั้งที่ผมมีโอกาสและก็จะทำทุกๆรายการนะครับผมได้ได้ดำเนินการในส่วนนี้ก็ประมาณมาก็สัก สี่ห้า ปีแล้วล่ะครับ อตอนนี้นะฮะผมกำลังเน้นเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ ผมจะมองเรื่องการจัดสรรทรัพยากรธรรมชาตินะครับพี่น้องผู้ชมทั้งหลายครับ ทรัพยากรธรรมชาตินะครับจะต้องจัดสรรคือจะต้องแบ่งให้ประชาชนได้ใช้ร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผืนดินผืนน้ำรวมถึงอากาศ แม้แต่จริงๆแล้ววิทยุการสื่อสารนะครับก็อยากจะให้จัดสรรให้ประชาชนมีส่วนร่วมได้ใช้ แต่ผมก็ไม่อยากให้ประชาชนได้ใช้ชนิดที่ว่าถูกเอาเปรียบนะครับจะเรียกค่าโทรศัพท์แพงๆยังไงก็ได้นะครับจะผลิตไฟฟ้าจะขายไฟฟ้าให้ประชาชนแพงๆเช่นไรก็ได้ หรือว่าน้ำประปาหรือว่าส่วนที่ประชาชนจะต้องใช้ในสาธารณูปโภคนะฮะไม่ว่าการรถไฟนะครับการขนส่งอะไรเนี่ยครับผมก็จะต่อสู้ไปโดยตลอดนะฮะจนกว่าจะมีพี่น้องนะครับ ร่วมกันออกมาช่วยกันนะฮะจนประสบผลสำเร็จนะครับผมเองก็วิงวอนไม่ว่าข้าราชการนักการเมืองนะครับผมก็ได้ขอร้องอยู่ตลอดเวลา ต้องช่วยกันนะครับครับ ประชาชนที่ฟังนะฮะจะร่วมพูดคุยในรายการเชิญนะครับวันนี้เป็นรายการสดครับศูนย์สองนะครับเก้าสี่สอง สามสามหนึ่งเก้าครับ ขอเชิญนะครับ เ เรื่องการต่อต้านการทุจริตนะครับผมก็จะทำมาตลอดนะครับถึงแม้จะต่อต้านแล้วมันจะมีผลบ้างหรือไม่มีผลบ้างก็ต้องยอมรับว่าการที่ประชาชน ทั่วๆไปผมเองก็ประชาชนคนหนึ่งนะครับกับประชาชนทั่วไป เวลาไม่ได้รับความเป็นธรรมนี่นะครับจะไปร้องเรียนหรือจะไปร้องแรกแหกกระเชิง บางครั้งก็ต้องยอมรับว่าเขาก็ไม่ไม่รับฟังซะส่วนใหญ่นะครับก็คอยจะปกป้องคนในองค์กรของเขาปกป้ององค์กรของเขา ลักษณะเช่นนี้มันถึงแก้ไขไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าเราเนี่ยฮะอย่าเพิ่งท้อถอย